สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะสวยพามาอยู่ที่โชว์รูมขายรถมือสองนะคะ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะสำหรับคุณพี่ท่านใดนะคะ ที่สนใจและกำลังมองหารถกระบะมือสองไว้ใช้งานนะจ๊ะสวยขอแนะนำรถที่โชว์รูม V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการของเราเลยนะคะ ที่นี่มีรถกระบะมือสองสภาพสวยๆปีใหม่ๆพร้อมใช้งานไว้ให้ได้เลือกซื้อเลือกชมกันอยู่นะคะ สนใจหรือกำลังมองหาเป็นรถมือสองรุ่นไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับสวยได้เลยนะคะ ที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวยก็มี Isuzu All New มาอัปเดตให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี 2015 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นรุ่น L นะคะ ใครที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ เน้นนิดนึงนะจ๊ะ เป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่ติดแบ็คลิสต์มีเอกสารชัดเจนนะคะ ตัวรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องวางเงินดาวน์นะคะ เน้นนิดนึงนะคะ เอกสารชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ รายได้พอนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับ Isuzu All New คันนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถนะคะสำหรับไฟด้านหน้าของเขาตัวนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟสปอตไลท์ไฟ daylight ติดตั้งมาไว้แล้วพร้อมใช้งานนะจ๊ะ ในส่วนของกระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะ คิ้วฝากระโปรงก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ ออกง่ายนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้กับสวยได้นะจ๊ะ สภาพรถเดิมๆนะคะ ทางร้านมีการรับประกันให้หลังการขายนาน 3 เดือนนะคะ จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายค่ะ ฟรีค่าช่าง ฟรีค่าแรงให้ 1 ปีเต็มนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวสามารถพับปรับได้นะคะ ด้านข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีกันสาดข้างนะคะ มาที่มือจับตรงประตูนะคะ ทั้งสองฝั่งจะเป็นโครเมียมนะจ๊ะ สำหรับโทนด้านในนะคะ ก็จะคุมโทนด้วยสีครีมนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็น2สีนะคะ และคันนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้ทั้งหมด2ลูก2จุดนะคะ จุดแรกจะอยู่ในฝั่งของคนนั่งข้างอยู่ตรงนี้เลยนะคะ จุดที่2นะคะ จะอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ ในฝั่งของคนขับนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นระบบเกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ จะมี5สปีดนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะจ๊ะ เครื่องเล่นนะคะ CD วิทยุ MP3 สามารถใช้งานได้นะคะ มีช่องสำหรับเสียบสาย AUX เสียบ USB ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ สามารถใช้งานได้นะคะ แอร์ก็เป็นแบบปรับแมนนวลอยู่นะคะ สำหรับด้านบนนะคะ ก็จะมีที่บังแดดให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งของคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งของคนนั่งนะคะ ในฝั่งของคนนั่งนะคะ ก็จะมีกระจกมาให้ด้วยนะคะ จะมีกระจกมาให้นะคะ ด้านบนตรงนี้สามารถเก็บแว่นได้นะคะ ก่อนรับรถนะคะ ทางโชว์รูมมีบริการล้างขัดปั่นสีนะคะทำความสะอาดตัวรถทั้งด้านนอกและด้านในให้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีประวัติอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ผ่อนหมดสามารถโอนรับเล่มกันได้ 100% นะคะ ไม่มีตัดต่อสวมเล่มสวมซากค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับสวยเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ ใครสนใจตัวรถคันนี้และอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ สวยก็มีโปรมามอบให้กับพี่ๆด้วยนะคะ เป็นโปรส่วนลดของราคาที่มูลค่า 20,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะราคาขายหน้าร้านนะคะ เราจะขายอยู่ที่ 509,000 บาทนะคะ พิเศษสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ และติดต่อทำเรื่องจองกับสวยโดยตรงนะคะ สวยมีส่วนลดมามอบให้เลยที่มูลค่า 20,000 บาทค่ะ ขายตัวรถคันนี้ให้เพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะใครสนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้ไว้ใช้งานไว้ค้าขายไว้ทำมาหากินนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พ่อค้าแม่ค้าก็สามารถออกรถกับสวยได้นะคะ ผู้รับเหมารปภ.ก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ลูกค้าติดแบ็คลิสต์นะคะ ถ้ายังไม่ได้ปิดบัญชีไม่สามารถซื้อได้นะคะ แต่สามารถเป็นคนกู้ร่วม คนซื้อร่วมหรือคนค้ำประกันได้นะจ๊ะ เป็น Isuzu All New Cab นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เชื้อเพลิงดีเซล สำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น L นะคะ ปี 2015 ค่ะ สำหรับใครที่มีเพื่อนหรือมีญาติพี่น้องนะคะกำลังสนใจรถกระบะมือสองหรือมองหารถมือสองไว้ใช้งาน สามารถแนะนำเข้ามาหาสวยได้นะคะ สวยมีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง 5,000 บาทเลยจ้ะ ใครสนใจอยากได้รถมือสองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0812744654 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ